ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูความคืบหน้าล่าสุดคดีพระเอกลิเกยิงน้าชายตัวเองตายคาถนนย่านซีกิมหยงในเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อช่วง 4 โมงเย็นวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่และก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาร่วมกับชุดสืบสวนภาค 9 ครับสามารถแกะรอยติดตามจับกุมนายชบาเพชรผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับโดยตามไปจับได้ขณะหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุและคุมตัวกลับมาสอบสวนที่ชุดสืบสวนของสภ.หาดใหญ่นะครับทีมข่าวได้สอบถามนายชบาเพชรถึงเหตุจูงใจอะไรที่ต้องยิง ก็ตอบประมาณว่ามาจากเรื่องที่โกรธกันมานานแล้วครับและก็บอกว่าตนผิดพร้อมที่จะขอโทษเพราะว่าคนตายเป็นน้าที่เคารพและก็กราบเท้าได้เลยครับตนแค่มาต้องการมาทำงานนะครับแต่กลับถูกไล่จึงรู้สึกกดดันอะไรประมาณนี้แหละครับไปฟังเสียงครับฟังดีๆนะครับอาจจะพูดลั่วๆหน่อยครับเพราะอย่างที่บอกคนยิงคนตายนี่อยู่ไม่ถูกพูดไม่ออกครับ
ครับพี่รับทราบครับ ครับพี่ครับ
เราโกรธอะไรครับเราโกรธอะไรอะ
มันเรื่องมันนานมากแล้ว
อยากขอโทษอยากบอกอะไรญาติไหม
เขาก็ขอโทษอยู่แล้วครับเพราะผม คนผิดอยู่แล้วแต่ว่ามันทนไม่ไหว
มันทนไม่ไหวเพราะอะไรครับ เรื่องอะไร
แกเปรียบเสมือนน้าที่ผมแบบ กราบตีนได้ แล้วแกบีบผม ถึงขนาดไม่ให้อยู่ ผมคนไม่มีจะกินแล้วแกไม่เคยเดียวแลผม
อ่า
ที่ผมมาเนี่ยมาเพราะน้องชายผมและบีไม่ผมอยู่
ครับ
แล้วผมไม่มีที่ไปผมทำงานครับ
แล้วเมื่อเช้าแกมาทำยังไง
คิดมาหาเรื่องผมแล้วครับ ผมไม่เชื่ออยู่แล้ว
เขามาว่าเรายังไงบ้างไหมครับ
เขาไม่ทันว่าเขามาคือว่านั่นอยู่แล้วผมมาจอดพอเขาเหลียวเป็นคนพกปืนเหมือนกันแต่ผมพกผมไม่เชื่ออยู่แล้ว
ได้พี่เดี๋ยวขออนุญาตให้ตำรวจทำงานนิดนึงนะพี่นะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคครับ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 
โอเคครับพี่
หลังจากถูกจับนะครับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนในรายละเอียดทางคดีนะครับและก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหานายชวาเพชรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีครับโดนกี่ข้อหา